ครับ
กฐินสามัคคีวัดปากทางสะเดิ้น
ครับขณะนี้ รออีกสักครู่นะครับ
วัดหาดล้าเหนือ
ยืดเวลาอีกนิดหนึ่งสัก10 นาที15 นาทีนะครับ ตอนนี้ 2 โมงกับอีก55 นาทีนะครับเดี๋ยวเลื่อนเวลาอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งตอนนี้คณะกรรมการเรากำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะกำลังซักซ้อมอยู่นะครับ
เจ้าภาพใหญ่
ครับ หลังจากที่
ถ่ายวีโอ
พร้อมแล้วนะครับซักซ้อมกรรมการอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เอาผ้าไตรกฐิน พร้อมทั้งบริวาร นะครับ เอาไปแห่รอบโบสถ์กัน3 รอบนะครับแห่3 รอบ นะครับ ก่อนที่จะไปแห่ธรรมเนียมปฏิบัติของวัดเราก็คือว่าเอาไตรกฐินเนี่ยไปบอกไปกล่าวกับเสื้อวัดทรงวาตรงนี้ก่อนนะครับครูบาอาลีครูบารัตนะตรงนี้ใต้ต้นโพตรงนี้นะครับบอกกล่าวท่านท่านจะได้อนุโมทนายินดีเสร็จแล้วก็ไปวิหารหลวงพ่อติวนะครับ เอาเฉพาะท่านประธานกับลูกหลานท่านประธานไปบอกไปกล่าวหลวงพ่อติวที่เหลือก็ยืนรอด้านหน้านะครับเมื่อท่านประธานพร้อมลูกหลานบอกกล่าวหลวงพ่อติวในวิหารเสร็จแล้วเราก็ไปแห่รอบโบสถ์กัน3 รอบนะครับหลังจากแห่เสร็จเราก็ขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะครับพระคุณเจ้าก็จะมานั่งรอเราแล้วนะครับ นั่งบนศาลาการประเรียนเสร็จแล้ว